รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ ต้องรอนานเท่าไร นานเท่าไรโควิดจะหาย รอนานๆก็ ลืมมา
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับอาจารย์อีกแล้วนะครับ อาจารย์บอลครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกันในรายวิชาอาหารเพื่อสุขภาพครับ จากต้นคลิปครับเป็นไงทุกคน อาจารย์พยายามแล้วนะครับ พยายามจะร้องเพลงนะครับ พยายามจะใส่ความคิดสร้างสรรค์เปลี่ยนท่อนเพลงเป็นไงฮะ ไม่รอดนะครับ ไม่รอดจริงๆนะครับเนาะแต่พยายามแล้วจริงๆนะฮะแต่ถ้าใครอยากฟังครับทุกคนอาจารย์อัดไปอีกรอบนะครับท้ายคลิปนะครับ ไปเปิดดูกันได้นะครับเนาะวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับเมนูอาหารเพื่อสุขภาพในวันนี้นะครับนั่นก็คือเมนูต้มจืดฟองเต้าหู้นั่นเองครับวันนี้นะครับเราจะมาดัดแปลงต้มจืดฟองเต้าหู้ธรรมดานะครับให้มีลักษณะที่น่ารับประทานมากขึ้นครับก่อนอื่นนะครับเราดูส่วนผสมก่อนเลยครับและในส่วนของส่วนผสมนะครับในเมนูนี้นะครับเรามาเริ่มต้นนะครับจากตัวนี้นะครับเป็นฟองเต้าหู้นะครับฟองเต้าหู้นะครับก่อนใช้งานเนี่ยเราต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะครับประมาณ1ชั่วโมงนะครับน้องก็จะพองตัวมาในลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็นะครับเราจะเพิ่มโปรตีนนะครับให้กับเมนูนี้นะครับด้วยการใส่นะครับเป็นเต้าหู้อ่อนนะครับจะมีลักษณะที่นิ่มกว่าเต้าหู้แข็งเนาะนิ่มกว่าเต้าหู้แข็งนิดนึงแล้วก็นะครับจะมีส่วนผสมของเห็ดทั้ง3อย่างครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูดำนะครับเห็ดออรินจินะครับแล้วก็เห็ดนางฟ้า นะครับแล้วก็จะเพิ่มสีสันนะครับของเมนูนี้นะครับด้วยแครอทแล้วก็ในตัวของขึ้นช่ายนะครับ โดยตัวน้ำสต๊อกครับที่อาจารย์นำมาใช้ในวันนี้นะครับอาจารย์ได้นำเอาตัวของแครอทนะครับบางส่วนเนาะแล้วก็หัวหอมใหญ่นะครับนำไปเคี่ยวนะครับประมาณ1ชั่วโมงนะครับเราก็จะได้น้ำซุปนะครับที่มีสีเหลืองทองอย่างนี้เลยนะครับจะมีสีเหลืองนะครับอาจจะปรุงเกลือได้นะเล็กน้อยนะครับเกลือพริกไทยนิดนึงนะครับเนาะและต่อมานะครับในส่วนของเครื่องปรุงนะครับเพิ่มรสชาตินะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวของซีอิ๊วขาวนะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นซอสนะครับซอสเห็ดหอมนะครับตัวซอสเห็ดหอมเนี่ยจะเพิ่มรสชาติแล้วก็กลิ่นนะครับที่น่ารับประทานนะครับให้กับเมนูนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็เกลือนะครับแล้วก็พริกไทยครับสำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานำมาสู่ขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับถ้าพร้อมกันแล้วไปแล้วฮะ ครับเราก็มาเริ่มนะครับขั้นตอนแรกนะครับด้วยการตัดแต่งผักเนาะในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมนะครับเริ่มต้นจากนะครับเห็ดก่อนเลยนะครับเห็ดหูหนูนะครับอย่างที่บอกนะครับผักทุกชนิดเลยก่อนนำไปใช้งานเนี่ยให้ทุกคนนะครับนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับเนาะเริ่มต้นนะครับจากการตัดโคนมันออกนิดนึงนะครับเล็กน้อยนะครับตัดโคนออกนะครับแล้วก็นะครับเราก็จะมาตัดนะครับเนาะที่เป็นชิ้นใหญ่ๆตัดนะครับเป็นชิ้นๆนะครับแล้วเราก็จะตัดแต่งนะครับให้ตัวของเห็ดนะครับมีลักษณะเป็นเส้น นะครับหนาประมาณ1 เซนติเมตรประมาณนี้เนาะ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะนำไปโรนะครับไปห่อด้วย นี่ และในส่วนของเห็ดนางฟ้านะครับเนาะเราก็จะตัดโคนมันออกก่อนนะครับเนาะตรงโคนเนี่ยมันจะแข็งได้นะครับถ้ามันแข็งก็ตัดออกก่อนเนาะแล้วก็ฉีกเลยครับฉีกเป็นเส้นนะครับประมาณนี้ เนาะประมาณนี้นะครับใส่จานไว้ครับ ฉีกเส้นเลย นี่เนาะ แล้วก็ต่อนะครับด้วยเห็ดออรินจินะครับนี่เนาะ นะครับก็ผ่านะครับถ้าต้นไม่ใหญ่มากนะครับก็ผ่าสัก4ก็ได้นะครับ ผ่า3ก่อนก็ได้ต้นประมาณนี้เนาะแล้วก็ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ผ่าครึ่งอีกทีนะครับถ้าต้นมันเล็กๆนะลูกก็แค่หั่น4เลยก็ได้ ปึ๊บ นะครับถ้าต้นใหญ่หน่อยก็หั่นสัก6นะครับประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นแครอทนะครับน้องทำการปอกเปลือกก่อนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำแครอทนี้ให้เป็นรูปดอกไม้นะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับมันเนาะตัดนะครับเป็นท่อนครึ่งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรานะครับจะบ้างให้เป็น5ร่องนะครับใช้เป็น5ร่องนะครับด้วยการกะเอานะครับเนาะเทควิธีการทำนะครับก็คือนะครับตัดแต่งลงไปนิดนึงกดลงไปประมาณนี้นะครับ อีกข้างนึง นะครับทำให้มันเกิดรอยเป็นร่องนะครับทำให้เป็นร่องอย่างนี้นะครับทุกคน จะได้มาลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ทำการนะครับตัดนะครับให้มี ทำเป็นท่อนๆนะครับประมาณนี้เนาะไม่ต้องบางจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะเละได้ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมก็จะเป็นลายดอกไม้ลักษณะนี้เลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นตัวของขึ้นช่ายนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะใช้ตัวของต้นขึ้นช่ายนะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการผูกเนาะผูกตัวของฟองเต้าหู้กับเห็ดรวมกันนะครับด้วยการตัดต้นนะครับต้นประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปลวกก่อนนะครับนำตัวลวกตัวนี้ไปลวกก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของใบมันเราก็จะตัดแต่งนะครับไว้สำหรับการโรยหน้า อันนี้ก็หั่นเป็นท่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเต้าหู้นิ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะตัดนะครับเป็นลูกเต๋านะครับด้วยการมันหนาแล้วคนเห็นไหมมันหนานะครับเดี๋ยวจะ ผ่าครึ่งมันก่อนนะครับสไลด์ไปก่อนประมาณนี้เนาะ ปึ๊บนะครับเบาๆมือนะครับเอาเต้าหู้มันนิ่มมากจะได้ง่ายเลยนะครับ แล้วเราก็นะครับตัดลงไปนะครับแบ่งสีก่อนก็ได้นะครับทุกคนแบ่งนะครับแบ่งครึ่งปึ๊บนะครับ แล้วก็ แบ่งฝั่งนี้นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้4นะครับหลังจากนั้นกลับอีกด้านหนึ่งเนาะ ทำเหมือนเดิมเลยครับก็คือแบ่งครึ่งนะครับ ปึ๊บ ครับเบามือหน่อยเนาะไม่งั้นเละได้แน่นอนนะครับ น้องก็จะออกมาในลักษณะเป็นลูกเต๋าลักษณะนี้จะนำเอาตัวขึ้นช่ายนะครับที่ตัดแต่งเป็นท่อนไว้เนาะนำลงไปต้มเลยนะครับไปลวกแป๊บหนึ่งนะครับในน้ำเดือดเลยนะครับ และเมื่อขึ้นช่ายนิ่มได้ที่แล้วนะครับเราก็จะนำเอาขึ้นเลยนะครับแล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นนะครับเพื่อน็อกให้ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ ยังคงอยู่แล้วก็สีเสียเนาะก็ใส่ไปในน้ำเย็นเลยน็อกไว้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นขั้นตอนของการผูกเลยครับ ครับจากที่อาจารย์นะครับได้เกริ่นไว้นะครับในช่วงต้นคลิปนะครับว่าเราจะทำแกงจืดฟองเต้าหู้เนี่ยให้มีลักษณะนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับเรามาดูในส่วนของการห่อนะครับฟองเต้าหู้กันเลยนะครับเริ่มต้นจากนะครับนำฟองเต้าหู้นะครับเนาะแล้วก็นะครับตัด นะครับตัวฟองเต้าหู้เนี่ยให้ความกว้างประมาณ1 นิ้วเนาะหรือ1 นิ้วครึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ความยาวนะครับประมาณ3 นิ้วนะครับประมาณ3 นิ้วเนาะกะเอาก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นนะครับเราจะนำตัวฟองเต้าหู้เนี่ยเป็นตัวห่อนะครับเห็ดทั้ง3อย่างนะครับเห็ดทั้ง3ชนิดนะครับน้องห่อนะครับให้เป็นคำเดียวกันแล้วก็จะนำไปผ่านการต้มนะครับแกงต้มจืดนั่นเองเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าวิธีการห่อยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับจากการนำเอาตัวเห็ดนะครับอย่างละ2ชิ้นก็ได้เนาะเห็ดนะครับมาเรียงใส่เลยนะครับใส่ทีละอย่างก็ได้นะครับเนาะให้มันดูแบบว่ากระจายกระจายนะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ นะครับ มันจะได้สายนี้ใช่ไหมครับแล้วเรานะครับก็จะทำการม้วนนะครับม้วนเลยนะครับ ม้วนให้เป็นคำ นะครับพยายามกดนิดนึงนะครับแต่อย่ากดแรงนะครับเดี๋ยวฟองเต้าหู้จะขาดได้ นะครับประมาณนี้แล้วเราก็ใช้ตัวขึ้นช่ายครับ ขึ้นช่ายที่เราได้ทำการลวกไว้เนาะถ้ามันเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับทุกคนสามารถฉีกได้นะครับ สามารถฉีกได้นี่ครับแล้วก็นำตัวนี้มาผูกเลย นะครับ ตั้งเลยนะครับแล้วก็ นำขึ้นนะครับแล้วก็ผูก นะครับมันผูกเชือกเลยผูกง่ายเลยนะครับเนาะปึ๊บนะครับลักษณะนี้ปึ๊บแล้วก็นะครับผูกเขาอีกรอบนึงก็ได้นะครับ อย่างนี้ต้มจืดฟองเต้าหู้ของเรานะครับ ก็จะมีลักษณะที่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำตัวเนี้ยนะครับ ไปต้มนะครับในน้ำซุปหรือน้ำสต๊อกที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ครับแล้วเราก็มาสู่ในขั้นตอนของการต้มกันเลยนะครับ เราก็จะนำเอานะครับตัวน้ำซุปนะครับที่เราได้ตวงไว้เนี่ยนะครับหรือน้ำสต๊อกที่เราตวงไว้เนี่ยใส่ในหม้อก่อนเลยนะครับ โอเคแล้วก็เปิดไฟ ในเมื่อน้ำซุปเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ในตัวของ ที่เราห่อไว้เลยนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำซุปนะไม่ควรที่จะเดือดแรงมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ ตัวนะครับที่เราห่อไว้เนี่ยหลุดออกมาได้นะครับ ครับแล้วก็ใส่ตัวของ แครอทนะครับลงไปเลยเนาะ ลงไปเลยให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คนเขาเบาๆนะครับ อย่าคนแรงนะครับ เดี๋ยวตัวที่เราผูกไว้เนี่ยจะหลุดได้นะครับ เร่งไฟขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะครับ แต่อย่าให้แรงเกินนะ ถ้าน้ำเดือดแรงเกินเนี่ยมันจะทำให้ตัวที่เราห่อไว้เนี่ยหลุดออกได้ เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะครับ อีกครั้งเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะครับซีอิ๊วขาวครับ ใส่สักนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมแล้วก็ปรุงรสอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เกลือครับเกลือ ใส่หมดระวังเค็มนะครับ แล้วก็นะครับเป็นซอส เห็ดหอมนะครับ แล้วเราก็จะคนเขาเบาๆนะครับ เราก็จะทำการชิมกันเลยนะครับ อร่อยแล้วครับ แล้วเราก็ใส่ตัวพริกไทยลงไปเลยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ เราใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเต้าหู้อ่อนนะครับ ลงไปนะครับ ต้มไปเล็กน้อยเท่านั้นครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวตัวเต้าหู้อ่อนจะเละได้นะครับ ค่อยๆใส่ให้หมดเลยนะครับ ระวังนะครับน้ำจะกระเด็นใส่นะทุกคน ค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็ทำการโรยขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลย ชื่อ เป็นไงครับ น่ารับประทานกันไหมเอ่ย เสิร์ฟกันเลยนะครับเต้าหู้น่ารับประทานมากเลยทุกคน ค่อยๆตักนะครับระวังเละ นะครับ น้ำซุปที่ได้ออกมานะครับ เห็นเลยว่าจะมีความใสมากทุกคน ก็อาจจะตกแต่งนะครับด้วยขึ้นช่ายด้านบนอีกนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับต้มจืดฟองเต้าหู้นะครับเป็นไงครับน่ารับประทานกันไหมครับเนาะอย่าลืมนะครับลองไปทำดูนะครับอาจารย์รับประกันเลยครับว่า อร่อยแน่นอนครับ
รอนานๆก็อาจจะบันทอนหัวใจ ต้องรอนานเท่า ไร นานเท่าไรโควิดจะหาย แล้วเมื่อไรเด็กๆจะได้มา วิทยาลัยครูนั่งสอนคนเดียวเหงาจะตาย เมื่อไรจะสอนตัวจริงๆสักที